ลิ้นติดโปรแฟร์
ลิ้นติดโปรแฟร์มาต้อนรับศักราชใหม่ปี หกแปด นี้นะคะ
พร้อมกับเราสองคนกับงานมหกรรมอาหารที่มีแต่ของกินของอร่อยกว่า หนึ่งร้อย ร้านค้า หนึ่งพัน เมนู
เราอยู่กันที่ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลศาลายาค่ะ ตามเราสองคนกันได้เลยนะคะ
ร้านนี้ค่ะ ต่อแถวทุกวันนะคะ ร้านข้าวเกรียบเห็ดหอมนายเกาะอันนี้เยอะขนาดนี้แต่สามถุงร้อยใช่ไหมคะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
ข้าวเกรียบคุณเด็ดยังไง
ก็คือของเราเนี่ยจะทอดใหม่ๆทุกวัน น้ำมันเราเปลี่ยนทุกวัน เก็บไว้ได้นานไม่ต้องกลัวหืด ไม่ใส่ผงชูรส ไม่มีเนื้อสัตว์ เจมังสามารถทานได้เลยค่ะ
ไม่ใช่แค่นี้นะคะ น้ำพริกเขาอร่อยมาก
ใช่
อันนี้เป็นตำครกแตกนะคะ
ใช่ค่ะ มีสองรสชาติค่ะ มีน้ำพริกเผากุ้งแล้วก็น้ำพริกเผาไข่เค็มค่ะ
อ่าอันนี้เท่าไหร่คะกี่บาท
อันนี้ถ้วยละหกสิบบาท
หกสิบบาทโปรโมชั่นในงานสองถ้วยหนึ่งร้อยบาทค่ะ บอกก่อนนะคะร้านนี้อร่อยมากต้องรีบไปนะคะกับข้าวเกรียบเห็ดหอมนายเกาะนะคะ วันนี้คุณท็อปมาทั้งทีอยากให้กินอันนี้คุณท็อปขา
เขาแล้วไม่ต้องไปล่องใต้เลยเบญจรงค์โรตีชาชักปัตตานีมาเองอะค่ะ
นี่
ชาชักนี่ชักให้ดูเลยไหม
ได้เลยค่ะ
จริงเหรอแต่ว่าเขาบอกโรตีเด่นมากเพราะแป้งทำเองนะคะ
เขามีสองแบบคุณท็อปขา
ใช่
แบบไหนบ้างคะบอกสิ
มันจะมีแบบนุ่มแล้วก็แบบกรอบ อันนี้จะเป็นแบบบางกรอบมีนมเนยด้านในค่ะคุณพี่
ค่ะ
ค่ะ อันนี้อบไร้น้ำมัน
โอ้โหอบไร้น้ำมันด้วยนะคะเป็นโรตีที่ต้องบอกว่าราคาก็ดีด้วยเท่าไหร่คุณก้อง
อ่า กล่องกี่บาทคะ
หกสิบบาทจ้ะ
อร่อยหอม
ไงหอมไหมคะอันนี้ก็โชว์ชาชักราคาชักชักแล้ว
แก้วละเท่าไหร่คะ
แก้วยี่สิบเก้าบาท
ยี่สิบเก้าบา
ยี่สิบเก้าบาท
ทขอบคุณนะคะ อย่าลืมไปมากินกันค่ะ
แล้วมาอิ่มหนำสำราญกับลิ้นติดโปรแฟร์ได้
ได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเก้า มกราคมนี้ที่ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลศาลายาค่ะ
ลิ้นติดโปรแฟร์
รีบไปกันเร็วเถอะ
ไป